เดี๋ยวเราดูสัญญาไปพร้อมๆกันค่ะ
คุณ
หน้าแรกนะคะหน้าแรกก็จะเป็นชื่อผู้ให้เช่าซื้อก็คือคุณสุดารัตน์นะคะแล้วก็ ผู้อ้างอิงของทางคุณสุดารัตน์
ค่ะใช่ค่ะ
ฮะ บรรทัดต่อมาก็จะเป็นชื่อคุณน้ำอ้อยนะคะแล้วก็
อือฮึ
แฟน
ของพี่อะแฟนโอเคโอเค
พี่น้ำอ้อยฮะค่ะ
ขอบคุณมากละเอียดมากเลย
ค่ะแล้วก็หน้าที่2นะคะก็จะเป็นข้อมูลแล้วก็รายละเอียดเกี่ยวกับห้องชุดนะคะอันนี้ก็คือ
อือฮึ
Venetian Signature Condo Resort พัทยานะคะ
อือฮึ
ห้องชุดหมายเลข C803 นะคะอยู่ชั้น8ค่ะบ้านเลขที่ 192/169 นะคะมีภาษาอังกฤษภาษาไทยแปลให้เรียบร้อยนะคะ
อือฮึ ขอบคุณค่ะ
เช่าซื้อเป็นระยะเวลา 60 เดือนนะคะก็คือ
อือฮึ
1 ธันวาคม 2568 ที่ผ่านมานะคะ
อือฮึอือฮึ
แล้วก็สิ้นสุดพฤศจิกายนปี 2573 นะคะ ก็คือระหว่างนี้ 5 ปีนะคะคุณน้ำอ้อยจะตัดจบเมื่อไหร่ก็ได้
อือฮึ
2 ปี 3 ปีจะตัดจบได้หมดนะคะ
ถ้าเกิดพี่ไม่จบอ่ะเราต้องอธิบายอีกเคสหนึ่งถ้าเราไม่จบ
ถ้ากรณีไม่จบขอต่อสัญญาได้
โอเคเข้าใจโอเคค่ะ
ฮะแต่ค่าต่อสัญญาตอนนี้ก็คือบริษัท คิดอยู่ที่ 5% ของยอดคงเหลือสมมติว่ามันเหลืออยู่ 1.5 ล้าน
อ่ะฮะ
5% ของ 1.5 ล้านก็
อือฮึ
75,000
ไม่ใช่ปัญหา อ่าฮะเพราะพี่ถึงจะเข้าแบงค์ไม่ได้นะเช่
ประมาณนั้นค่ะ <laughs>
เออค่ะโอเคโอเค
ค่ะเผื่อจะตัดจบแบบเป็นเงินสดหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าค่ะอ่าใช่ใช่ค่ะใช่ใช่ใช่โอเค
ประมาณนั้น
ได้ค่ะได้
ราคาซื้อขายเนาะตามที่ตกลงกันก็คือ
อือฮึ
2,520,000 บาทนะคะ
อือฮึอือฮึ
ตัวเลขนี้นะคะหักลบด้วยข้อคอควายค่ะข้อคอควายคือณวันที่1ธันวาคมอะค่ะยอดคงเหลือสุทธิตรงนี้นะคะนี่คือส่วนของเจ้าของนะคะ
อ่าฮะ อ่าฮะ
ฉะนั้นอ่ะ2,500,000 2,520,000 ลบ
อือฮึ
2,318,172 จะเหลือจะเป็นเงินดาวทั้งหมด 201,828 แล้วหักลบด้วย 150,000 ที่ดาวมานะคะคราวนี้งวดสุดท้ายก็คือวันโอนกรรมสิทธิ์นะคะอันนี้คือวันสุดท้ายนะก็คือ30พฤศจิกายน2573หรือ
อือฮึ
ถ้าตัดจบก่อนหน้านั้นก็คือ 51,828 นี้คือของคุณสุดารัตน์ที่เขาผ่อนมาทั้งหมด
อือฮึ
ใช่เขาผ่อนมาก่อนหน้านี้นะคะ วันทำสัญญานะคะพี่น้ำอ้อยได้มีการทยอยจ่ายในเรื่องของเงินประกันมาให้เรียบร้อยแล้ว2เดือน
ค่ะ
ก็คือ 19,800 นะคะ เดือนที่1ถึงเดือนที่7นะคะเดือนที่1พี่น้ำอ้อยจ่ายเรียบร้อยแล้วนะคะ 9,900 บาท
อือฮึ
เสร็จแล้วเดือนที่8ถึงเดือนที่19 11,600แล้วก็เดือนที่20ถึง60
อือฮึ
13,800 ถ้าต้องการที่จะชำระเพิ่มชำระได้
อือฮึ ใช่เดี๋ยวรอพี่เสร็จธุระพี่จะค่อยอ่าฮะ
ชำระได้เหมือนกันนะคะแล้วก็เดี๋ยวเจ้าของเขาก็จะไปตัดเพิ่มให้
ได้ได้ได้ เออพี่ได้ยินหนูพูดละเออใช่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 
เขาจะโชว์สลิป ประมาณนั้นนะคะ